มะเขือเปราะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักลวกค่ะ มีลูกกระเจี๊ยบลวกมะระขี้นกลวกค่ะ แล้วก็กวางตุ้งดอกลวกนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มีซุปลูกกระเจี๊ยบใส่ใบใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวมิ้นลงวิธีทำไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีปลากระเบนทอดนะคะ อันนี้คือบางคนบอกทอดแล้วเค็มนะคะ เอาไปล้างน้ำก่อนทอดค่ะ อืม แล้วก็มีไข่เจียวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ ใส่ถุงมืออรหันต์อีกละ <laughs> ไข่เจียวสองฟองค่ะ นี่เลย น้ำพริกตำเองนะคะ ใส่มะเขือเทศ ชอบกินเผ็ดๆค่ะทุกคน ไม่เผ็ดไม่แซ่บกินน้ำพริก เรียบร้อย ล้างมือก่อนกินข้าวค่ะ มิ้นล้างมือทุกครั้งนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย มีไม่สบายเนี่ย เมื่อคืนกินทิฟฟี่ คือหลับเป็นตายเลยอะ ลูกกระเจี๊ยบนี่กินบ่อยมาก ขับถ่ายดีมากค่ะ มะเขือเปราะ มะระขี้นกพอต้มแล้วไม่ไม่ค่อยขมละ เผื่อใครไม่ชอบขมนะคะ แต่ถ้าคนกินไม่ได้กินขมไม่ได้เลยอ่ะ ก็ไม่ชอบอยู่ดี กวางตุ้งดอกหวานหวาน มิ้นไปต่างจังหวัดกลับมาดูสิวมิ้น เต็มหน้าเลยอะ <laughs> มิ้นแคะแคะทั้งแคะทั้งเกาอะก็เลยเป็นรอยดำ มองหน้าตรงไม่ค่อยเห็นนะ มองข้างเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้เลยอะ ผักจิ้มแบบนี้อร่อยมาก ทุกคน มะระนี่คือช่วยอะไรหรอหมายถึงว่าประโยชน์อะไร น่าจะมีทั้งโทษและ ประโยชน์ <laughs> ทุกอย่างอะเนาะ กินเยอะเกินก็ไม่ดี แต่กระเจี๊ยบนี่ดีมาก มันลวกแบบว่ากรอบๆอ่ะ จริงๆมินชอบกินสด เจอไข่เจียวไปสองฟองแบบ เริ่มอิ่ม กินผักเยอะนี่จะกินข้าวหมดไหมเนี่ย มีคนถามว่า แฟนมิ้นได้กินกับข้าวกับมิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อบางครั้งก็กินบางครั้งก็ไม่ได้กินเพราะว่ามิ้นอะทำมิ้นกินข้าวกลางวันนะคะคือเขาไปทำงานประจำค่ะ เขาไปทำงานประจำก็คือ เขาก็กินที่ทำงานเขาเลยอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่มิ้นจะไม่กินข้าวมื้อเย็นมื้อเช้ามื้ออะไร มิ้นจะกินมื้อเดียวคือตอนกลางวันค่ะ ส่วนใหญ่เขาชอบน้ำพริก เขาก็จะมาตอดพวกน้ำพริกอะไรเงี้ยนะคะ พวกกับข้าวอะไรเงี้ยเขาก็ คือเขาก็เบื่ออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยชอบกินนะพวกแนวกับข้าวแกงอะไรเงี้ยเขาชอบเหมือนมิ้นนี่แหละ อืม แต่ทำไมมิ้นไม่เอามาโชว์เพราะว่าขี้เกียจเอามาโชว์ค่ะเออก็คือแบบ คือเขาไม่ใช่สายถ่ายคลิปอะเนาะมินก็เลยไม่ได้เอามาค่ะนั่นแหละก็ประมาณนั้นเพราะว่าเห็นคนถามถึงถามบ่อยอะมินก็แบบ <laughs> แล้วมินก็แบบว่าพูดหลายคลิปแล้วนะแต่ว่าคนดูอาจจะดูไม่จบคลิปหรือว่าดูแบบเออดูแบบว่าอาจจะดูแค่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ พูดตลอดถ้าเกิดคนที่ติดตามมินตลอดก็จะรู้ว่ามินพูดถึงอยู่นะก็คือเขาไปทำงานอะก็คือแบบ เอ่อบางคนถามว่าไม่เห็นเล่าเรื่องแฟนเลยเลยให้เล่าอะไร <laughs> ให้เล่าอะไรเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาไปทำงานแล้วก็กลับมาตอนเย็น ก็จบก็คือไม่มีอะไรอะไรเงี้ยนะคะเวลาไปต่างจังหวัดก็คือไปด้วยกันนี่แหละ เขาบอกไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรจะได้ยินได้ไงเขาไปทำงานค่ะมิ้นถ่ายตอนกลางวันนะคะอืม ก็จะประมาณนั้นค่ะ <laughs> ให้มิ้นพูดถึงอะไรก็คือแบบ คือมิ้นกินข้าวอยู่มิ้นก็ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนะคะชอบพูดถึงเรื่องตัวเองมากกว่าชอบชอบว่าชอบแบบ ชอบเล่าเรื่องตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าเออไม่รู้จะเอาเรื่องของเขามาเล่าทำไมอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่มิ้นท์ชอบเล่าเรื่องตัวเองมากกว่า โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ข้าวติดคอ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ